ฮือฮา แม่ครัวขอเลขเสี่ยเต้ย 50 ล้าน ชัดๆ จัดไป งวดวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ต่อเนื่องกันอีกแนวทางเลยนะคะ ชุดนี้ คลิปนี้ แม่ครัวขอเสี่ยง ขอเลขเสี่ยเต้ยเป็นครั้งสุดท้าย ชัดๆ จัดไปจ้า ก็จากข่าวคราวก่อนหน้านี้ ที่เสี่ยเต้ย อดีตสามีของเจ๊อ๋อคนมหาเฮง ที่ถูกหวย 90 ล้านบาท ได้เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งในวันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 ช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมง จะมีพิธีฌาปนกิจศพ ว่าไปแล้วเสี่ยเต้ยก็อายุแค่ 41 ปีเอง แต่ก็ยังว่าค่ะ นี่ถือเป็นสัจธรรมของชีวิต มีเกิดก็ต้องมีดับ ยังไงป้าป๊าก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเสี่ยเต้ยด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายศพเสี่ยเต้ยไปยังวัด เมื่อเวลาประมาณบ่ายโมง แม่ครัวทั้งหลายที่มาช่วยงานศพเสี่ยเต้ย ก็ขอเสี่ยงดวง เพื่อรับโชครับลาภจากเสี่ยเต้ย โดยการขอผ่ามะเขือที่วางในถาดอาหารหน้าศพ เพื่อนำเลขที่ได้ไปเสี่ยงดวงในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 63 และแล้วก็สวยๆชัดๆเลยค่ะ 26 25 35 อีกครั้งนะคะ ที่เขาเห็นกันคือ 26 25 35 เพื่อนๆเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างคะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรก็แบ่งปันป้าป๊าบ้างนะคะ แต่ที่ป้าป๊าเห็นเพิ่มเติม ป้าป๊าเห็นเป็นเลข 36 ด้วยค่ะ สาธุค่ะเพื่อนๆ ปังหรือไม่ปังไม่รู้ค่ะ แต่แม่ครัวขอจัดเต็มเพื่อหวังมีโชคมีลาภจากเสี่ยเต้ย ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ของแบบนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและมุมมองของแต่ละคน ยังไงถ้าใครมีโชคมีลาภจากเลขชุดนี้ ก็อย่าลืมทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เสี่ยเต้ยด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้สมหวังปังๆกันค่ะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ